ไป อุ้ยอุ้ยชิบหายกูไม่ได้ <laughs> ไอ้มึงข้ามก่อนเลยอะ เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นเวียงจันทร์ทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive ครับผมอยู่กับผม FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งครับวันนี้ครับเราจะเอารถความแรงนะฮะนี่ฮะวิ่งไปเลยฮะวิ่ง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 โอ้โหจริงแล้วมีเหินออกเลยนะฮะแต่วันนี้เราจะเป็นหลุมนะฮะไม่ใช่หลุมกลมๆวันนี้เราจะเป็นหลุมเหลี่ยมๆนะครับนี่ขนาดนี้เลยข้างล่างเป็นน้ำนะฮะผมเจาะลงไปแล้วนะฮะมาดูกันครับว่ารถคันไหนจะสามารถผ่านหลุมนี้ไปได้บ้างโดยที่ไม่เป็นอะไรนะครับผมว่ามีไม่กี่คันแน่นอนนะฮะมาดูกันนะฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับผม ใครอยากดูอะไรใน อี พี หน้าคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะครับถ้าทำได้เดี๋ยวทำทุกคนได้ดูกันฮะไปฮะขอแดกซิ่งทางตรงก่อนเลยฮะโอ้โห number two ของผมมารถคันนี้ เอาละฮะ ฟี slow motion เออสามร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะว้าว เปิดคันแรกมาก็สวย <laughs> ความจริงมันสวยนะฮะแต่มาชนหินนะฮะ โอ้โห จริงแล้วคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับข้ามได้สบายนะแรงส่งต้องเยอะจริงครับไม่งั้นข้ามไม่ได้นะฮะ แต่คันนี้ผ่านไปที่สวยงามมากครับมาฮะลองรถซุปเปอร์คาร์อันใหม่มั่งนะฮะสกินเทล่านะฮะของซีเวต้ามาลองดูกันครับโอ้สีเขียวต้องต้องใส่ในโต ด้วยฮะมันจะได้แรงฮะเมื่อกี้ความเร็วสามร้อยกว่านะผ่านสบายฮะ โอ้นี่เตี้ยด้วยจะรอดเปล่ามาดูกันนะ ไปครับผม ความเร็วสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเฮ้ยเอาอุ้ยยางกระแทกหน่อยเดียวฮะ อ้าวสปอยเลอร์หลุดเลย โอ้ โหไม่รอดนะฮะตรงนี้ ตรงนี้เสียหายนิดเดียวฮะระหว่างหลุมฮะแต่ก็เละตรงนี้ฮะหินเยอะไปหน่อย แทบขาดครึ่ง อขอลอง Formula One กันบ้างนะฮะรอบนี้ฮะ ซิ่งมันซิ่งมันซิ่งมันจีนฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงฮะ โอ้ไปฮะ ไปกันเลยพี่ ขอเร็วสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหใต้ท้องรถชนนะ โอ้โหคนข้างในนึงก็หัวยุบกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โหนี่รถเล็กมันผ่านได้ฮะมาลองรถใหญ่ๆมั่งฮะโอ้โหรถบรรทุกฮะตอนนี้ขอแบบไม่มีพ่วงก่อนนะครับ โอ้ รอดไหมเนี่ยเครื่องรถกันนักหนักฮะ ไปกันเลยฮะพี่ซิ่งไปเลย เอาละฮะมาดูกันนะรอบนี้รถบรรทุกเรา จะรอดหรือจะตุยนะฮะ นี่ฮะ ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป็นรถบรรทุกนะฮะ เฮ้ยเอา <laughs> ฝากระโปรงถึงก็เปิดนะแต่ยังขับได้อยู่ โอ้ เข้าป่าไปเลย เอานิ่งละเหมือนล้อจะตายฮะงานนี้ล้อหน้าแบะฮะ นี่ฮะรถคันนี้ผมชอบมากฮะรถคุณปู่ติดสปูดบีทนะฮะมีคนจำลองข้างในด้วย ไปฮะ ลองดูกัน รอดไม่รอด ไปกันเลยโทโบ วีดตึมตึมโอ้โหล้อหน้าทำให้เสียศูนย์นะแต่เหมือนจะขับไปได้อยู่ฮะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่สโลไป เฮ้ยโอ้โห หยุดสโลก็หยุดชีวิตมันเลยฮะ โอ้โหล้อมันหมุนข้างหลังรถซะแล้ว เร็วแรงทะลุนรกมาก เอาละฮะมาลองรถกล่องกันบ้างนะฮะติดโทโบมาด้วยงานนี้ สนุกครับไม่ต้องห่วง โอ้โหโอ้โหตัวเบี้ยวรอมาเลยฮะ เครื่องมันค่อนข้างกระชากอยู่นะ โอ้โหโอ้โหหนูเครื่องแม่งรอบมั่วมาก ไปกันเลยความเร็วสี่ร้อยครับโอ้โหคนนั่งอยู่ก็ เฮ้ยอุ้ยยางแตกครับโอ้ยสปอยเลอร์หลุดเลยฮะ สะเทือนจัดฟิวโต <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยอยู่ในต้นไม้ โอ้โห ไปลุกชนชวนเลยฮะ ไปฮะมารอบนี้ขอลองแลมโบนะฮะ ไปด้วยกันสองคันฮะไปกับเพื่อนเราที่เป็นตำรวจฮะโอ้โหเพื่อนแม่งขับกักเลนมากเลยว่ะ โอ้เพื่อนเพื่อนแม่งขับกักเลนว่ะ เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยฮะ อันนี้เพื่อนเราเป็นตำรวจนะ โอ้ย โอ้ เพื่อนผ่านไปได้นะฮะแค่ข้างหลังถลอกส่วนเราก็ <laughs> ถอดสภาพตรงนี้เลย โอ้ตำรวจเพื่อนเรายังผ่านไปได้เลย มีแอบปั่นฮะโอ้โหชนหินเล็กน้อยโอ้โหหินมันเยอะแถวนี้ โอ้โห เก็บอยู่เหมือนกันนะแต่ของเราเยินกว่า โอ้โห มาผมขอลองรถเก๋งทั่วๆไปบ้างฮะรอบนี้ฮะ ไม่ใช่รถแข่งอะไรฮะ ขับเห็นได้ทั่วๆไปฮะรถพวกนี้ข้างหน้าเป็นรถตำรวจเรานะฮะ ขอขับแข่งรถตำรวจก่อนไปนะฮะมันจะเบียดเราเว้ยขอแซงก่อนด้วย ดูฮะดูผมผ่านไปก่อนฟีดรอดไหมคันนี้ อุ้ยยางหน้ามันกระแทกครับ พอรอดได้นิดหน่อยหรือเปล่านี่ฮะไล่สบาย ไม่เป็นไรเยอะฮะนี่รถตำรวจตามมาครับความเร็วสองร้อยฮะโอ้โห ไม่ยางแตกฮะ หน้าจู้ไป เราต้องหลบซ้ายหน่อยฮะ นี่อ๋อยังขับได้อยู่ฮะอุ้ยโอ้โห <laughs> จริงมันขับได้นะแต่เมื่อกี้ไม่ใช่แหลบชนหินนะ ตำรวจก็คงไม่รอดเหมือนกันนะ โอ้โหนี่มันกระบะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สวยนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะเพิ่ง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 สังเกตนะว่ามีว่ามีกระบะคันนี้ด้วย น่าจะขับออกไปทางดิบๆไงไม่รู้เมื่อกี้จังหวะ เฮ้ยแต่สวยฮะ ขอลองลองขับสักนิดนึงนะ ไปแบบไม่ต้อง slow motion เลยครับความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปโอ้โห ใช้ได้ครับโอ้ยมันมันมันเอียงซ้ายฮะโอ้โห อุ้ยโอ้โห เข้าหินก็บึ้มไปเลยฮะ โอ้โห สวยมากคันนี้ ฮะเทสลาครับผมรถของพี่อีลอนมัสก์นะฮะ Cybertruck ไปฮะ อืมเอ๊ะแต่เครื่องยนต์เหมือนมันไม่ใช่เครื่องยนต์ไฟฟ้า <laughs> เสียเครื่องยนต์มันไม่ใช่เครื่องรถไฟฟ้า <laughs> เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือเปล่าโอ้โห ไปฮะไม่ต้อง slow เลยฮะ เออกระโดดได้ฮะ พออึดอยู่โอ้โหชนหินแค่นี้สบายฮะล้อบุด <laughs> ล้อหายไปเลยฮะ มาครับ <laughs> รถโคตรของโคตรเร็วครับมาดูกันว่าจะวิ่งผ่านเป็นยังไง เอาบอกเลยว่าคนดูมองไม่ทันอะนะฮะไป อุ้ยอุ้ยชิบหายกูไม่ได้ <laughs> ไอ้มึงข้ามก่อนเลยอะโอ้โห โอ้โห ขับข้ามเกาะไปเลยอะโอ้โหแรงจัดโอ้โหพิสดารเกินโอ้ยเออเออลงน้ำไปเลย โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย โอ้โหแรงจนข้ามเกาะเลยฮะ <laughs> ต้องใกล้ๆนะค่อยใส่เทอร์โบไม่ไหวอย่างงี้ มองตาตาหูตาเหลือกหมดนะ โอ้โหต้อง slow อะไม่งั้นมองกันไม่ทันนะมันเร็วจริงๆนะคันนี้ ไป ไปครับความเร็วเจ็ดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคนดูเคยเห็นรถคันใดที่แบบความเร็วเยอะขนาดนี้มาก่อนไหมฮะ โอ้ย เฮ้ยโอ้ยยางแตกฮะ ดูมุมมองข้างในฮะ เฮ้ยโอ้โห slow motion เป็นปุ๋ยผงอ่ะแล้วชนทีอ่ะ โอ้โหเร็วแบบสะใจคนดูมากอ่ะคันเนี้ย ผมบอกเลย รถที่เร็วที่สุดนะฮะแต่วิ่งได้ไม่ไกลมากครับเพราะมันจะระเบิดก่อนด้วยความเร็วของมันเองนี่แหละฮะ มองกี่ทีที่ผมก็ชอบนะผมอยากเล่นมันซ้ำๆหลายๆรอบแต่ผมก็กลัวคนดูจะเบื่อนะไอ้คันนี้ ดูนะขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็เร็วขนาดนี้แล้วก็บินไปเลยฮะ ฟิว ภาพเปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้โห นี่แต่ต้นไม้เบรกไว้หรอกนะ ไม่งั้นนู่น ผู้ที่จะรับคนน่าจะเป็นเรือลำนี้ต่อนะฮะโอ้ รอบนี้แหลกมาเลยฮะโอ้โหนี่รถรับส่งนักเรียนฮะโอ้โหนักเรียนเต็มรถเลยฮะวันนี้ ขอแรงๆหน่อยแล้วกัน ไปฮะโอ้โหภาพจะแหลกๆหน่อยนะเพราะมีโมเดลคนเยอะฮะ โอ้โหแหลกถ้าผมแทบผมจะคุมไม่ได้อะ ความเร็วเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พร้อมแล้วไปกันเลยเด็กๆโอ้โห ลื่นๆนะเนี่ย ปี๊ดโอ้โห ความเร็วร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะไปแล้วฮะเอ้ย จึ๊กโอ้ย โยกกันข้างในอะเออข้างในมีสายสะโพกโยกย้ายกันนะ โอ้โห มีลากมีลาก แต่ยางแตกนะ ยังขับได้อยู่ครับพี่ไม่ต้องห่วง นี่นักเรียนถึงโรงเรียนแน่นอน โอ้ยโอ้ยอ่ะ ถึงกันไอ้นี่เลยอะภาพตีกลับเลยอะ โอ้โหมันแรงจัด รอได้ไหมเมื่อกี้สนุกมากเลย รอบนี้มีผู้โดยสารแค่สองคนนะฮะ รอบหนึ่งขอซิ่งๆฮะข้ามไปแบบไม่ต้อง slow motion นะรอบนี้ผู้โดยสารน้อยฮะเกมก็ไม่กระตุกสังเกตนะเพราะโมเดลมันน้อยลงนะ ถ้าตัวละครมันเยอะเกมก็กระตุกนะความเร็วน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ คราวนี้ไม่ต้อง slow นะไปเลยฮะโอ้โห ภาพเหมือนเมื่อกี้แล้วฮะแต่แค่เครื่องพังง่ายกว่าเดิม ยับ หน่อยๆไม่เยอะมากฮะเน้นตัวเครื่องพัง มาฮะเมื่อกี้รถว่ารถแค่รถเมล์ฮะอันนี้เป็นรถทัวร์มาเลยฮะโอ้สีม่วงสีสดใสสวยงามมากครับ เราจะใส่โทโบแบบสุดๆไปเลยฮะไป ธรรมดามันช้าแน่นอนฮะโอ้โหรถโยกเลยโช้คคันนี้ดีมาก พูดตามตรงว่าโช้คดีมากฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วนะฮะโอ้โหความเร็วสามร้อยฮะเอ้าผ่านสบายครับ ไปแบบฉลุยฉุยฉายอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะหยุดหยุดหยุด slow ไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ย เจอหินแล้วคือหมดสภาพเลย โอ้โห เปลี่ยนสภาพแทบไม่ทันนะ มา พลาดไม่ได้เลยรถของไทยเราฮะกระบะซิ่งฮะกระบะคอกนะ ไป ไปฮะ ไม่ต้อง slow motion เลยฮะซัดให้เต็มเหนียวฮะ ไปโอ้โหกระโดดข้ามได้ฮะนี่ เป็นไงเล่า ไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห ทุกอย่างปกติครับไม่ปกติตรงกูเลี้ยวชนชนหินนี่แหละฮะ เฮ้ยผ่านฉลุยนะกระบะ กระบะข้อผ่านฉลุยเลยฮะ โอ้โหแล้วคุณปู่ยักษ์เราอะ โอ้รอดไหมเนี่ย โอ้เปิดตัวมันก็จกแตกแล้วอะ ถนนแคบไปป่ะเนี่ยสองเลน <laughs> ไปฮะลองดูฮะ โอ้ โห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 เลี้ยวออกหน่อยเลี้ยวออกหน่อย โอ้หลุมขนาดนี้ มาดูกันฮะ มาเร็วสองร้อยกว่าฮะ เอ้ย smooth โอ้ โชคดี โอ้โห โชคเขาดีจริงฮะงานนี้ โอ้โหแต่หินเอ้า เช็ดหินเบาๆฮะโอ้โห เช็ดหินเบาๆที่ภาพกระเพื่อมเลยนะ แต่ผ่านหลุมนี่คือสบายนะครับหลุมแค่นี้ทำลายรถเขาไม่ได้เท่าไหร่ แจ่มมากมาเลยฮะคาเมสติดโทโบนะฮะโอ้โห มาเลยความเร็วเอาให้สุดนะพี่นะ ผมรู้แล้วรถพี่นี่สุดไม่เหมือนใครฮะโทโบก็แย่กว่าใครเพื่อน วีดความเร็วสี่ร้อยฮะ อ้าว สบายครับโอ้แต่จะไม่สบาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อหลังหลุดนะ โอ้โหไปกระแทกอะไรเข้านะ ไม่ เอ้าโอ้ยเข้าต้นไม้จังๆอะ ยับเยินเลยอะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี หน้าอยากให้ผมทำอะไรในเกม BeamNG.drive คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ